เสียงตะโกนดุดัน ดังขึ้นกลางเรือนเก่าๆที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนา หนึ่งแย้ม เอ็งมันลูกไม่มีค่า เลี้ยงเอาไว้ก็เสียข้าวสุก แม่ตะคอกด้วยแววตาแข็งกระด้าง มือถือไม้ไผ่ตีฟาดแผ่นหลังของเด็กสาววัย17แย้มสะดุ้งน้ำตาไหลพรากก้มหน้ารับแรงเฆี่ยน ความเจ็บแสบแผ่พื้นหลังไปทั่ว แต่ไม่เท่ากับความเจ็บใจ ที่รู้ว่าตนเกิดมาไร้ค่าในสายตาของพ่อกับแม่ พ่อที่นั่งสูบยาอยู่ข้างฝาเปล่งด้วยเสียงหยาบ เอามันไปขายดีกว่า ข้าจะได้เอาเงินมาซื้อเหล้า มันหน้าตาสะสวย คงจะได้หลายบาทเลยทีเดียว คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาด แย้มเงยหน้าขึ้นทางน้ำตา ใจสั่นระรัว รู้แล้วว่าความคิดที่เคยกังวล มันเริ่มจะเป็นความจริง พ่อจ๊ะ แม่จ๊ะ อย่าขายข้าเลยนะจ๊ะ ข้าจะทำงาน หาฟืนหาหญ้า ข้าจะรับใช้พ่อกับแม่ทุกอย่าง แย้มกอดขาแม่ น้ำตาเปียกเต็มผ้าถุง แต่กลับถูกถีบกระเด็น ไปกองกับพื้นดินแข็งๆ แม่หันหน้าหนีด้วยความเบื่อหน่าย เอ็งมันไร้ค่า ถ้าทำเหมือนที่พ่อเอ็งว่า ก็จะมีค่าขึ้นมาบ้าง หัวใจของแย้มเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสียงๆ เธอค่อยๆลุกขึ้น วิ่งออกจากบ้านอย่างสิ้นหวัง พ่อกับแม่ตะโกนตามหลัง เอ็งหยุดเดี๋ยวนี้นะนางแย้ม เอ็งจะหนีไปไหน เธอวิ่งทั้งน้ำตา ไม่รู้จะไปทางไหน แต่รู้อย่างเดียวว่า หากยังอยู่ที่นี่ต่อ ชีวิตของเธอคงถูกขายเหมือนของในตลาด ท้องฟ้ายามเย็นปกคลุมด้วยเมฆมน ลมพัดผ่านรวงข้าวใหม่ในทุ่ง ราวกับสะท้อนความน่าเวทนาของชะตาหญิงสาวผู้ไร้ที่พึ่ง แม้นวิ่งเท้าเปล่าเข้ามาในป่า หัวใจยังคงสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอหยุดหลบอยู่ที่ใต้ต้นโพต้นใหญ่ ก่อนจะนั่งเข่าซ่อน ราวกับเด็กกำพร้า ไม่นานนัก เสียงล้อรถคันหนึ่งก็แล่นเข้ามา เธอรีบวิ่งเข้าไปขวาง รถคันนั้นจอดลงทันที หญิงสาวร่างสูงสง่า ผิวขาวสะอาดสะอ้าน ในชุดผ้าไหมสีสุภาพก้าวลงมา เธอคือเฟือง ภรรยาของสมภพ ผู้เป็นเจ้าของเรือนใหญ่ในหมู่บ้าน เฟื่องเห็นเด็กสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอเดินเข้ามาใกล้ด้วยความสงสาร เอ็งเป็นใคร ทำไมถึงได้ออกมาวิ่งขวางรถข้าอย่างนี้ คือว่าฉันจะถูกพ่อแม่เอาไปขายนะจ๊ะ ฉันไม่มีบ้าน ฉันหนีออกมา เฟื่องใจหายวาบ ดวงตาฉายแววความเวทนา นึกถึงลูกสาวของตนเองที่จากไปตั้งแต่ยังเล็ก เธอหันไปมองคนติดตาม แล้วหันกลับมาถาม แล้วเอ็งจะไปที่ใดต่อ แย้มส่ายหัวทั้งน้ำตา ข้าไม่มีที่ไปแล้วจ้ะ ความเมตตาเอ่อล้นในใจของเฟื่อง เธอยื่นมือมาจับแขนของเด็กสาว แล้วพูดเสียงอ่อนโยน ถ้าไม่มีที่ไป เอ็งก็ตามข้ามาเถอะ ข้าจะดูแลเอ็งเอง แย้มเบิกตากว้าง น้ำตาเอ่อซึม ก้มลงกราบเฟือง ขอบคุณนะจ๊ะ ข้าจะซื่อสัตย์ต่อนายหญิงไปจนวันตาย ข้าจะดูแลนายหญิงให้ดีที่สุด เฟื่องยิ้มบางๆ พลางลูบหัวเด็กสาวเบาๆ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เอ็งมาเป็นสาวใช้ที่บ้านของข้า ข้าจะให้ที่อยู่ที่กินให้เอ็ง เอ็งไม่ต้องกังวล ข้าไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน นอกจากความจริงใจ เสียงสนทนานั้นเหมือนเป็นคำมั่นสัญญา ระหว่างเจ้านายกับสาวใช้คนใหม่ วันแรกที่แย้มก้าวมาสู่ในเรือนใหญ่ ในบ้านของเฟื่องและสมภพ เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ว่าชีวิตที่เคยถูกตีถูกด่าแล้วก็ถูกดูแคลน วันนี้กลับได้มาเหยียบพื้นไม้เรือน ไม้เนื้อแข็งที่มันปราบ สะท้อนแสงแดดยามเช้า ห้องโถงกว้างใหญ่ ถูกจัดเรียงด้วยประตูไม้สักสลัก เครื่องรายคาม และผ้าม่านสีอ่อนที่พลัดพลิ้วไปตามลม แย้มยืนเก้ๆกังๆ รู้สึกถึงความต่ำต้อย จนเกินกว่าจะอยู่ในสถานที่เช่นนี้ แต่เฟื่องกลับยิ้มอ่อนโยน เอ็งไม่ต้องเกรง อยู่ไปเดี๋ยวเอ็งก็ชิน เรือนหลังนี้ใหญ่ งานก็เยอะ เอ็งจะมีงานทำไม่ขาดเลยล่ะ แย้มพนมมือไหว้ ขอบคุณนะเจ้าค่ะคุณเฟื่อง ฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยล่ะจ้ะ วันเวลาผ่านไป แย้มพยายามทำทุกอย่างเต็มกำลัง ทุกครั้งที่เฟื่องสั่ง เธอตอบรับด้วยความนอบน้อม ไม่เคยปริปากบ่น คนในบ้านหลายคนเริ่มเอ่ยปากชมว่า แม่แย้มนี่ ว่องไวจริงๆ ทำงานก็ไม่เกี่ยง เฟื่องยิ่งพอใจ ยกย่องแย้มต่อหน้าคนในบ้าน สาวใช้เช่นนี้ หายากนัก ข้าไม่เสียใจเลยนะแย้ม ที่ช่วยเอ็งมา แล้วพามาช่วยงานที่นี่ แต่ในใจของแย้ม เสียงชมเหล่านั้น กลายเป็นประกายแห่งความทะนง เธอเริ่มมองตัวเองไม่ใช่เพียงสาวใช้ แต่เป็นคนที่ใกล้ชิดเจ้านาย ที่มีสิทธิ์ก้าวสูงกว่าเดิม หากว่ามีโอกาส คืนหนึ่ง หลังจากงานบ้านเสร็จสิ้น แย้มไปนั่งริมระเบียง มองแสงจันทร์สว่างเหนือเรือนใหญ่ ใจเธอแอบฝันถึงชีวิตที่สูงส่ง ได้ใส่ผ้าไหมเหมือนคุณเฟือง ได้มีคนเคารพยำเกรง ไม่ต้องทนคำด่าและแซ่หวดจากพ่อและแม่อีกต่อไป เสียงภายในใจของเธอดังก้อง ข้าจะทำให้ทุกคนเห็น ว่าบางทีข้าอาจจะเหมาะสมมากกว่าเป็นสาวใช้ในบ้านหลังนี้ก็ได้ สมภพเป็นชายร่างสูงใหญ่ บุคลิกภูมิฐาน เขามักจะมานั่งอ่านหนังสือ หรือจิบชาในศาลาริมสวนยามเย็น หลายครั้งที่แย้มเดินผ่าน เขาสังเกตสายตาของเธอ ที่ทอดมองมาที่เขาอย่างแปลกๆ มันไม่ใช่สายตาของคนใช้ที่หวาดเกรง แต่เป็นความอบอุ่นและเจือด้วยแววประหลาด วันหนึ่ง ขณะที่เฟื่องไม่อยู่ที่บ้าน สมภพเอ่ยถามขึ้น ขณะที่แย้มยื่นขันน้ำให้ แย้ม เอ็งอยู่ที่นี่ เป็นยังไงบ้าง แย้มก้มหน้ามือสั่นน้อยๆ ดีมากเลยเจ้าค่ะ ข้าไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ หากไม่ได้คุณเฟื่อง ข้าคงถูกขายไปแล้ว แล้วก็ขอบคุณคุณสมภพมากเลยนะเจ้าค่ะ ที่ให้ที่อยู่ที่พักข้า แล้วก็ให้งานข้าทำ สมภพพยักหน้า แต่ในใจกลับรู้สึกถึงความหวานซึ้งในน้ำเสียงของเด็กสาว ยิ่งนานวัน ทั้งสองยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้น ต่อมาไม่นาน สาวใช้ที่ชื่อสายบัว แอบกระซิบกับแย้มตอนซักผ้า แย้ม เอ็งดูสนิทสนมกับคุณสมภพมากเลยนะ เอ็งระวังไว้หน่อยเถอะ คุณสมภพนะเจ้าชู้ ถ้าเอ็งอยู่ในที่หมายตาแล้วก็ คุณเฟื่องรู้ เอ็งจะแย่เอา แย้มหัวเราะเบาๆ เสมือนปิดบังความจริง เอ็งก็คิดมากไป คุณสมภพก็แค่เอ็นดูฉันก็เท่านั้นแหละ จะมาคิดอะไรกับเด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ากับฉันได้ยังไง คุณเฟื่องดุออกจะขนาดนั้น สายบัวทำนายน แต่ข้าเป็นห่วงเองนะแย้ม คุณภพน่ะเขามีเมียแล้ว เอ็งเองก็อย่าหลงผิดก็แล้วกัน คำพูดนั้นทำให้แย้มสะอึก แต่เธอเลือกยิ้มกลบเกลื่อน ความทะเยอทะยานในใจถูกซ่อนเร้นเอาไว้ ภายใต้ท่าทีที่ใส่ซื่อ เฟื่องเองยังไม่ทันได้สังเกตเห็นสิ่งใด เธอยังคงมองแย้มเป็นเหมือนน้องสาว พูดกับภพหลายครั้งว่า มีแย้มมาช่วยงาน เบาแรงไปได้เยอะเลยละจ้ะ สมภพก็เพียงแค่ยิ้มรับ ไม่กล้าเอ่ยความรู้สึกที่กำลังก่อตัว บรรยากาศในเรือนใหญ่ยังคงสงบ ราวกับไร้ปัญหา แต่ในความสงบนี้กำลังมีเงาของบางอย่าง ที่เริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย ยามเช้าในเรือนใหญ่ แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านหน้าต่าง กระทบพื้นไม้สะอาดสะอ้านเป็นประกาย แย้มกำลังกวาดลาน มือเรียวที่เคยด้านจากการใช้แรงงาน กลับดูนุ่มนวลขึ้น เพราะเฟื่องให้เธออยู่ในสภาพที่ดีกว่าเมื่อก่อน สมภพเดินผ่าน เห็นเธอก้มหน้ากวาดลาน ด้วยเหงื่อที่ฉโลมแก้ม ใจของเขาก็แปลกนัก รู้สึกเหมือนมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ใช่เพียงสาวใช้ แต่คือดอกไม้ที่เบ่งบานในเรือนของตน แย้ม เอ็งเหนื่อยหรือไม่ สมภพเอ่ยถามเสียงโน้ม แย้มเงยหน้าขึ้น เหงื่อไหลรินเป็นหยด ตอบเสียงแผ่ว ข้าไม่เหนื่อยเลยเจ้าค่ะ ขอบคุณคุณภพนะเจ้าค่ะ ที่เป็นห่วงถามข้า ข้ามีโอกาสได้อยู่ที่นี่ ข้าดีใจมากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ สายตาของเธอจับจ้องเขาไม่วาง สมภพถึงกับสะดุ้งเล็กน้อย เพราะแววตานั้นไม่ใช่แววตาของคนใส่ซื่อที่มองเจ้านาย แต่เป็นสายตาของหญิงสาวที่กำลังทอดรักให้กับชายตรงหน้า แย้มเริ่มหาทางใกล้ชิดกับสมภพมากขึ้น ทุกครั้งที่สมภพพยายามปฏิเสธ แย้มก็ทำท่าทีน้อยใจ เพราะรู้ว่าเธอพูดแบบนี้ทุกครั้ง เขาก็มักจะเอาใจเธอ ข้าแค่อยากตอบแทนบุญคุณเจ้านายบ้าง เพียงแค่เล็กน้อย สมภพยิ่งฟังยิ่งใจอ่อน ความอ่อนหวานแบบใสซื่อ ผสมกับสายตาที่สั่นไหว มันเหมือนกับโซ่ที่ร้อยรัดหัวใจของเขาทีละข้อ แม้เขารู้ว่าผิด แต่กลับไม่อาจห้ามใจได้ คืนนั้นเอง ฝนตกพรำๆ บรรยากาศเงียบสงัด แย้มแกล้งทำเป็นหกล้ม แล้วร้องเบาๆ สมภพรีบเข้ามาประคอง เธอจับต้นแขนของเขาแน่น เสียงอ่อนโยน ฉันเจ็บนะจ๊ะ ขอบคุณคุณสมภพนะจ๊ะ ที่มาช่วยดู ความใกล้ชิดนั้นทำให้สมภพหวั่นไหว หัวใจเต้นแรง เขาก้มลงสบตา เห็นแววเว้าวอน ขอความเหงาในดวงตาของเด็กสาว เขาพึมพำเสียงสั่น แย้ม เอ็งอย่าทำให้ข้าหลงไปมากกว่านี้เลยนะ แย้มเพียงยิ้มบางๆ แล้วกระซิบข้างหู พี่หลงข้าก็ดีสิจ๊ะ หลงให้มากกว่านี้อีกนะจ๊ะ สมภพนิ่งไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังต่อสู้กับจิตใจ ก่อนจะตอบเสียงพร่า เอ็งทำแบบนี้ อย่าให้ใครรู้เข้าเป็นเด็ดขาด เอ็งเข้าใจไหม ประโยคสั้นๆ เป็นเหมือนคำยอมรับเงียบๆ ว่าเขายอมรับเธอแล้ว หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นแค่เจ้านายกับสาวใช้ กลับกลายเป็นความลับที่ทั้งคู่เริ่มซ่อนเร้น แย้มใช้ความอ่อนหวานเพื่อมัดใจสมภพ ส่วนนายบนเรือนก็เต็มใจจะหลงอยู่ในเพลิงตัณหานั้น ในสวนหลังเรือนที่ไร้ผู้คน สมภพมักเรียกแย้มมาเสมอ บรรยากาศที่อยู่ด้วยกัน ยาวนานขึ้น ยาวนานขึ้นทุกวัน บรรยากาศอบอวลไปด้วยความลุ่มหลง พี่ภพจ๊ะ ฉันจะอยู่กับพี่ภพแม้จะไม่ได้มีฐานะใดๆ แย้มกระซิบเสียงสั่นทำทีเป็นหญิงใสซื่อ แต่ลึกๆ คือไฟแห่งความอยากจะก้าวขึ้นเป็นเมียอีกคน สมภพกอดเธอไว้แน่น รออีกหน่อยนะ รอให้เฟื่องใจอ่อนลงกว่านี้ พี่จะบอกความจริง แล้วก็จะรับเองมาเป็นเมียอีกคน ขณะที่ความสัมพันธ์ลับๆดำเนินไป เฟื่องเริ่มรู้สึกว่าสามีเปลี่ยนไปจากเดิม เขามักจะหายไปในตอนดึกๆ ไม่กล้าสบตาเวลาพูดจา บางครั้งก็มีท่าทีเหม่อลอย คืนหนึ่ง เฟื่องถามขึ้นเบาๆ ขณะนั่งอยู่กับสามี พี่ภพ พี่มีอะไรในใจหรือเปล่า ช่วงนี้เหมือนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ภพสะดุ้งลอบหันหน้าหนี ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเฟื่อง ช่วงนี้มีงานให้คิดเยอะนะจ๊ะ พี่ก็เลยอาจจะจริงจังไปหน่อย เฟืองหันมามองเขาอย่างจับผิด แต่ไม่ได้ตั้งข้อสงสัย เธอหันไปมองแย้มที่กำลังยกน้ำเข้ามา สีหน้าของสาวใช้ที่ดูใสซื่อ แต่ดวงตาที่เหลือบมองสามี กลับทำให้หัวใจของเฟื่องสั่นสะท้านวาบ เหมือนมีลางร้าย ความลับที่สมภพและแย้มเก็บซ่อนกำลังจะกลายเป็นไฟที่พร้อมจะแผดเผาทุกคนในเรือนใหญ่ ให้ล่มสลาย บ่ายวันหนึ่ง อากาศร้อนอบอ้าว จนแม้แต่ใบตาลยังคงหยุดไว้ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างส่องเข้ามาในห้องโถงใหญ่ เฟื่องเพิ่งกลับจากงานบุญที่วัด พร้อมกับญาติผู้ใหญ่ เธอตั้งใจว่าจะเดินไปหาสามีที่ห้องทำงาน แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วๆกลับลอดออกมาจากห้องด้านใน เฟืองหยุดชะงัก หัวใจเต้นแรง สายตาเบิกกว้าง เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เสียงของภพสามีของเธอ และเสียงของแย้ม คนที่เธอไว้ใจดังน้องสาว พี่ภพจ๊ะ อยู่กับพี่เช่นนี้ข้าสุขใจนะ เสียงหวานสั่นเครือของแย้มดังขึ้น พี่เองก็มีความสุขนักแย้ม พี่อยากอยู่กับเองแบบนี้ทุกวัน โดยที่ได้เปิดเผยเอง เองรอหน่อยนะแย้มนะ ไม่นานเกินรอหรอก เราจะได้อยู่ด้วยกัน แบบที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น สมภพตอบเสียงพร่า เฟืองก้าวถอยหลังเล็กน้อย ร่างกายเหมือนถูกตรึงแน่น ความจริงที่เธอเคยหวั่นไหวในใจ กลับกลายเป็นความจริง ในชั่ววินาทีนั้น ความเจ็บแล่นเข้ามา เหมือนคมมีดกรีดกลางอก เธอรวบรวมแรงใจ ก้าวตรงไปที่ประตู แล้วผลักเปิดออกทันที เสียงปังดังสะท้อนทั่วห้อง สมภพสะดุ้งสุดตัว แย้มรีบผละออกห่าง ใบหน้าของเธอซีดเผือกทันที ที่เห็นเฟื่องยืนอยู่ตรงนั้น เฟื่องจ้องทั้งคู่ด้วยแววตาแดงกรำ น้ำตาคลอเบ้า เสียงของเธอสั่นด้วยความโกรธ เอ็งสองคนทำอะไรกัน แย้ม นี่หรือความกตัญญูที่เอ็งสัญญาไว้กับข้า แย้มทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น พยายามเอื้อมมือเข้าไปหา คุณเฟื่องเจ้าคะ ข้าไม่ได้ตั้งใจหักหลังนะเจ้าคะ ข้ารักคุณภพจริงๆ คำสารภาพนั้นเหมือนหอกที่ปักลงในใจของเฟื่อง เธอหันไปมองสมภพที่กำลังก้มหน้าก้มตาไม่กล้าเอ่ยสักคำ แล้วพี่ล่ะพี่ภพ นี่หรือคือผัว ที่ข้าฝากชีวิตเอาไว้ ข้าทำทุกอย่างเพื่อพี่เพื่อบ้าน แต่พี่ กลับเลือกที่จะทำร้ายหัวใจของข้าเช่นนี้ น้ำเสียงสั่นสะท้านจนคนฟังแทบจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ความเงียบกดทับทั้งห้อง สมภพพยายามจะเดินเข้ามาหาเมีย เฟือง ฟังพี่ก่อน พี่ไม่ได้ตั้งใจ เด็กมันมายั่วพี่ก่อน คุณภพเจ้าคะ คุณภพพูดแบบนี้ได้ยังไงเจ้าคะ แย้มหันมองหน้าทันที ไม่ต้องมาอธิบายอะไร คำแก้ตัวของคนทรยศ ฉันไม่อยากจะฟัง แย้มก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น คุณเฟืองเจ้าคะ ข้าขอโทษนะเจ้าคะ เอ็งไม่ต้องมาขอโทษค่ะ เอ็งเก็บข้าวของของเอ็งแล้วออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ ข้าไม่น่าเลี้ยงงูพิษอย่างเอ็งไว้ในบ้านเลย คุณเฟือง ข้าผิดไปแล้วเจ้าค่ะ โปรดเมตตาข้าอีกสักครั้งเถอะ เฟืองหันขวับไปมองหน้าหญิงสาวที่เธอเคยโอบอุ้มจากความทุกข์ สีหน้าของเธอแข็งกร้าว เมตตาที่ข้าให้ไป เอ็งเหยียบย่ำด้วยการแย่งผัวของข้า เอ็งไม่สมควรที่จะได้รับโอกาสอะไรอีก เอ็งไม่สมควรที่จะยืนอยู่ในบ้านหลังนี้ สมภพรีบเอ่ยคืน เฟือง เฟืองจะทำยังไงก็ได้ พี่ตามใจเฟื่องทุกอย่าง พี่เงียบซะ เฟื่องตวาด น้ำตาไหลอาบแก้ม พี่เองก็ผิด พี่ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น เองสองคน ทำไมถึงกล้าเหยียบย่ำหัวใจของข้าขนาดนี้ ข้าเองก็ไปเอาพี่เหมือนกัน เราไปหย่ากันที่อำเภอ ไม่นะเฟื่อง พี่ไม่มีทางหย่ากับเฟื่อง พี่รักเฟื่องคนเดียว พี่ก็แค่หลงผิดไปเท่านั้นเฟื่อง เฟื่องให้อภัยพี่เถอะนะ คุณเฟื่องเจ้าคะ แย้มจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเจ้าค่ะ อย่าไล่แย้มไปเลยนะเจ้าค่ะ เอ็งไปเก็บของ แล้วออกจากบ้านของข้าไปเดี๋ยวนี้ แย้มสะอื้น ตัวสั่นมือจับผ้าถุงแน่น คุณเฟือง ข้าไม่มีที่ไปแล้ว ข้าจะไปอยู่ที่ไหนได้ เฟืองกัดฟัน เอ็งจะไปอยู่ที่ไหน มันก็เรื่องของเอ็ง เอ็งมันเลี้ยงไม่เชื่อง เอ็งมันงูพิษ เอ็งอย่าได้คิดว่าจะได้อยู่ที่นี่ เพื่อซ้ำเติมหัวใจของข้าอีก บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน ดวงอาทิตย์ยามบ่ายส่องแสงแรงกล้า แต่ภายในใจของเฟื่องกลับมืดมิด ยิ่งกว่าคืนที่ไร้ดาว แย้มร้องไห้ล้นลาน กราบตีนเฟื่องทั้งน้ำตา แต่สุดท้ายก็ถูกสาวใช้คนอื่นลากออกไป ขณะที่สมภพยืนนิ่ง น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา เพราะรู้ว่าตนทำลายสิ่งที่มีค่าที่สุดไปแล้ว บรรยากาศในบ้านหลังใหญ่เงียบสงัด ราวกับทุกเสา ทุกแผ่นไม้ ดูจะสะท้อนเสียงสะอื้นของเฟือง ในวันที่เธอประกาศไล่แย้มออกไป สมภพเดินวนอยู่หน้าห้องทำงานหลายชั่วโมง หัวใจของเขาหนักอึ้ง เหมือนมีหินทับอยู่กลางอก ภาพของเฟืองที่ร้องไห้ด้วยสายตาเจ็บปวด ไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำ ยิ่งคิดก็ยิ่งสำนึกว่าตัวเองทำผิดใหญ่หลวง เย็นวันนั้น เขาตัดสินใจไปยังห้องนอนใหญ่ที่เฟื่องใช้พักผ่อน ประตูปิดสนิท เขาเคาะเบาๆเสียงสั่น เฟื่อง เฟื่องเปิดประตูให้พี่หน่อย ไม่มีเสียงตอบ สมภพพยายามเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เฟื่อง คุยกันกับพี่สักครั้งเถอะนะ ฟังพี่สักคำเถิด ไม่นาน เสียงกรอนประตูก็ดังแกรก ประตูถูกเปิดออกช้าๆ เธอยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้ายังชื้นด้วยรอยน้ำตา ดวงตาแข็งกร้าว พี่มีอะไรจะพูดก็พูดมา เธอเอ่ยเสียงเรียบ แต่แฝงด้วยความเย็นชา สมภพก้าวเข้ามา คุกเข่าลงต่อหน้า เฟือง พี่ผิดไปแล้วจริงๆ พี่หลงไปชั่ววูบ ให้อภัยพี่สักครั้งเถอะนะ พี่จะไม่ทำอีก เฟื่องหัวเราะคืน หลงชั่ววูบ หลงชั่ววูบของพี่ พี่ทำมานานเท่าไหร่แล้ว พี่รู้ไหมว่าความไว้ใจ มันพัง ข้าเสียทั้งผัว เสียทั้งน้องสาวที่อุปถัมภ์แล้วพี่ยังจะกล้าไหมให้ข้ายกโทษให้ ข้าจะยกโทษให้ได้ยังไง สมภพกอดขาของเมียไว้แน่น พี่ไม่อยากเสียเฟื่องไป เฟื่อง เฟื่องเป็นทุกสิ่งของพี่ พี่รักเฟื่องคนเดียว พี่ขาดเฟื่องไม่ได้หรอกนะ เธอเบือนหน้าหนี หัวใจสั่นไหวแต่ยังกัดฟันแน่น พอเถอะ ข้าให้อภัยพี่ไม่ได้จริงๆ เราหย่ากัน ข้ายังยืนยันคำเดิม ข่าวลือเรื่องแย้มกับสมภพแพร่ไปทั่ว เสียงซุบซิบยังคงลอยเข้ามาเรื่อยๆ เมียหลวงน่ะ จับได้ว่าผัวกับคนใช้มีอะไรกัน โธ่เอ้ยนางนั่นก็จริงๆ คนเขาอุตส่าห์ช่วยชุบเลี้ยงมา กินบนเรือน ขี่รถบนหลังคาแท้ๆ เฟืองยื่นหน้าออกไปนอกหน้าต่าง สีหน้าเรียบเฉย แม้ภายในใจจะเต็มไปด้วยความปวดร้าว เธอรู้ว่าหากยังอยู่กับสมภพต่อไป มันก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ได้อีกแล้ว เธอจะไม่ยอมเป็นหญิงที่ทน เพราะถูกหักหลัง สมภพพยายามจะตามง้อทุกอย่าง แต่สำหรับเฟื่องแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไร ในขณะที่แย้มหลังจากที่ถูกขับไล่ออกจากบ้าน เธอเดินโซซัดโซเซออกจากเรือนใหญ่ เสื้อผ้าที่เคยสะอาดสะอ้านกลับเปรอะเปื้อนด้วยฝุ่น น้ำตาไหลจนแทบจะมองไม่เห็นทาง เธอหอบเสื้อผ้าใส่ห่อผ้าผืนหนึ่ง ราวกับชีวิตทั้งชีวิต ถูกยัดลงในก้อนเหล็กๆที่ไร้ค่า เสียงซุบซิบของชาวบ้าน ที่เห็นเธอเดินผ่านไปทำให้หัวใจสั่นไหว นั่นมันแม่แย้ม สาวใช้ของแม่เฟื่องไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้หอบข้าวหอบของออกมาละนั่น ฉันได้ข่าวนะแม่ ว่าแอบเป็นชู้กับเจ้านาย ก็เลยโดนคุณเฟื่องไล่ออกมา แย้มก้มหน้าหลบตา ไม่กล้าแม้จะสบตาใคร ขาที่ก้าวไปเหมือนหนักขึ้นทุกที จนในที่สุด หลายวันผ่านไป เธอทนกับความลำบากไม่ไหว เธอเดินกลับไปในเรือนใหญ่ในยามค่ำคืน เธอคิดว่าบางทีสมภพอาจจะยังเมตตา อาจจะยังช่วยเหลือเธอได้ เธอหยุดอยู่หน้าประตู หัวใจเต้นแรง เคาะเบาๆ คุณสมภพเจ้าคะ เปิดให้ข้าหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ข้าหนาวเหลือเกิน ข้าไม่มีที่จะไปแล้ว ความเงียบงันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงสมภพจะดังลอดออกมาอย่างเย็นชา
เอ็งกลับไปเถอะแย้ม เรื่องของเรามันจบแล้ว
แย้มร้องไห้สะอื้นร้องขอด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่คุณสมภพเจ้าคะ สัญญาแล้วนี่เจ้าคะ ว่าจะไม่ทิ้งข้า ข้าหักหลังคุณเฟื่อง เพื่อที่จะได้อยู่กับท่าน เพราะข้าเชื่อใจท่าน ประตูถูกเปิดออกเล็กน้อย สมภพยืนอยู่ ใบหน้าเคร่งเครียดแต่ไม่หลบตา เขาพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ
เอ็งเข้าใจผิดไปเองแย้ม เอ็งมันเป็นได้แค่ของเล่น ของระบาย ในเวลาที่ข้าเหงาก็เท่านั้น เอ็งไม่เคยเป็นเมียข้า
คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ แย้มทรุดลงร้องไห้กุมอกแน่น เสียงสะอื้นสะท้อนก้องไปในความเงียบของราตรี สมภพปิดประตูลงอย่างไร้เยื่อใย ทิ้งให้แย้มคุกเข่าอยู่ตรงนั้น ร่างเล็กๆสั่นเทาอยู่ใต้แสงตะเกียงที่ริบหรี่ เมื่อไม่มีที่ให้ไป แย้มเดินไปเรื่อยๆ ไปตามถนนเส้นใหม่ในหมู่บ้าน เสื้อผ้าเปียกชื้น เพราะน้ำค้าง เท้าเปล่าถูกหินบาดจนเลือดซึม แต่เธอก็ยังคงลากตัวเองออกไปข้างหน้า เธอพยายามไปหาญาติที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆ แต่เมื่อรู้ข่าวทุกคนต่างปฏิเสธ
อย่ามาเหยียบเรือนข้าเลยแย้ม เอ็งทำเรื่องเสื่อมเสีย ข้ากลัวว่าคนจะนินทา ถ้าช่วยเหลือเอ็ง
เสียงปฏิเสธนั้นช่างทิ่มแทง เธอเดินออกมาอย่างหมดแรง สุดท้ายเธอไปนั่งใต้ต้นโพหน้าอาราม ที่เคยเป็นที่พึ่งในวันที่พ่อแม่เธอทิ้ง คราวนี้กลับไม่มีใครยื่นมือมาช่วย เหมือนเฟื่องอีกแล้ว แย้มกอดเข่าร้องไห้สะอึกสะอื้นแทบขาดใจ ภาพในหัววนเวียน แต่คำพูดของสมภพ
เอ็งเป็นได้แค่ของเล่น เอ็งไม่เคยเป็นเมียข้า
เธอทุบอกตัวเอง น้ำตาไหลไม่ขาดสาย ทำไมข้าถึงโง่นะ ทำไมต้องเชื่อใจคนที่มีเมียอยู่แล้ว ทำไมต้องทรยศต่อผู้ที่มีพระคุณ เสียงลมกลางคืนพัดผ่าน เสียงหมาเห่าไกลๆทำให้ความเงียบวังเวงนั้นยิ่งน่าหวาดหวั่น ใจเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความสำนึกผิด แต่ก็สายเกินกว่าจะย้อนกลับ ในสายตาของชาวบ้าน พวกเขาเห็นเพียงหญิงสาวผู้เร่ร่อน นั่งหมดสภาพอยู่ข้างทาง เป็นตัวอย่างให้ใครต่อใครซุบซิบว่า นี่คือผลของคนทรยศ และผลของคนใจง่าย หลายเดือนผ่านไป หลังจากที่เฟื่องตัดสินใจหย่าขาดกับสมภพ ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากหญิงสาวที่เคยมีหัวใจที่บอบช้ำ กลับกลายเป็นหญิงที่เข้มแข็ง ที่ยืนหยัดอยู่ด้วยศักดิ์ศรีและความดี เฟื่องดูแลกิจการในบ้านและไร่นาของตัวเอง แม้จะเหนื่อยหนัก แต่เธอก็ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ไม่เคยย่อท้อ ชาวบ้านพูดถึงเธอด้วยความเคารพ แม่เฟื่องนะ สมกับเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีจริงๆ ไม่งอมืองอเท้า ถึงจะไม่มีผัว แต่ก็ยังยืนหยัดได้อย่างสง่างาม ทุกครั้งที่ได้ยิน เฟื่องเพียงแค่ยิ้มบางๆ แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ว่า สิ่งที่ทำให้เธออยู่ได้ไม่ใช่เพราะคำชม แต่หากคือความเข้มแข็งที่เธอต้องสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องหัวใจของตัวเอง เฟื่องเอ๋ย แม่ชื่นชมลูกนะ ผู้หญิงที่เลือกศักดิ์ศรีมากกว่าความอ่อนแอ ย่อมจะไม่พังพินาศเหมือนคนอื่น เฟื่องกอดแม่อย่างอบอุ่น ขอบคุณนะจ๊ะแม่ ที่แม่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ฉันเพียงแค่ไม่อยากจะใช้ชีวิต โดยที่ยอมอะไรไปเรื่อย ยอมให้ตัวเองเสียศักดิ์ศรี เสียงนั้นช่างหนักแน่น จนใครฟังต้องเชื่อว่า เฟื่องได้ตัดขาดจากบ่วงที่เคยผูกพันกับสมภพจริงๆแล้ว ในขณะที่เฟื่องยืนหยัดอย่างสง่างาม สมภพกลับกลายเป็นเงาของชายผู้เคยยิ่งใหญ่ เขาไม่เพียงเสียเมียที่ดีไป แต่ยังถูกชาวบ้านซุบซิบนินทาไม่เว้นแต่ละวัน เวลาสมภพเดินผ่าน มักจะมีเสียงกระซิบตามหลัง ไม่มีสง่าราศีเอาซะเลย นั่นล่ะนะ ผัวที่ทิ้งเมียดีๆ ไปแลกกับสาวใช้ คิดได้ยังไง ก็ความหลงมันบังตายังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ สุดท้ายก็อับอายเข้าไปทั่ว สมภพยืนนิ่ง น้ำตาคลอ เขาพึมพำกับตัวเอง เขาสูญเสียทุกอย่าง เพราะใจที่ไม่หยุด ส่วนแย้ม สาวใช้ที่เคยทะนงตน ว่าตนเป็นเมียของเจ้านาย กลับกลายเป็นเพียงหญิงไร้บ้านเรือน ถูกชาวบ้านหัวเราะเยาะ คนเขาอุตส่าห์ช่วยจากการโดนพ่อแม่เอาไปขายแท้ๆ แต่กลับทรยศเขา สุดท้ายก็ไม่มีที่จะอยู่ ใครเขาจะอยากจะรับ เธอเดินเร่ร่อนไปตามทาง ด้วยเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น น้ำตาแห้งกรังบนใบหน้า ใจเต็มไปด้วยความสำนึกที่สายเกินไป ในขณะที่เฟืองยืนอยู่อย่างสง่างาม ได้รับการยกย่องในหมู่บ้าน แต่สมภพและแย้มกลับตกต่ำจนไม่มีใครเหลียวแล ความดีคือเกราะที่แท้จริง คนที่หักหลังความรักและความไว้ใจ ยอมเหลือเพียงความอับอายและความว่างเปล่า จบบริบูรณ์